สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใครที่อยู่ในสหราชอาณาจักรแล้วกำลังทำธุรกิจหรือว่ามีรายได้เสริม คุณต้องหยุดฟังเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณคิดไหมคะว่า HMRC หรือว่ากรมสรรพากรของอังกฤษเนี่ย เขาดูแค่เอกสารภาษีที่คุณยื่นให้เท่านั้น ถ้าคิดแบบนั้นคุณคิดผิดมหันต์เลยค่ะ ตอนนี้ HMRC ไม่ได้พึ่งพาแค่พนักงานนั่งตรวจเอกสารแล้วนะคะเพื่อนๆ พวกเขาได้ลงทุนครั้งใหญ่ในระบบ AI สุดล้ำที่มีชื่อว่า Connect ค่ะ ฟังชื่ออาจจะดูดีแต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยน่ากลัวมาก Connect ทำงานเหมือนนักสืบดิจิตอลที่กำลังสแกนชีวิตทางการเงินของเราอยู่เลยค่ะ หม่อมหมายถึงตั้งแต่ข้อมูลการเงินในบัญชีธนาคารนะคะ ไปจนถึงรูปถ่ายใน Facebook แล้วก็ Instagram ของคุณเลยนะคะ ตั้งแต่บ้านที่คุณปล่อยเช่าใน Airbnb รถยนต์หรูที่คุณขับไปจนถึงของที่คุณขายบน Etsy หรือว่า eBay AI ตัวเนี้ยมันเห็นหมดเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมจู่ๆก็มีจดหมายเตือนภาษีส่งมาหาคนจำนวนมากในอังกฤษ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่า AI ตัวเนี้ยมันส่องข้อมูลอะไรจากไหนบ้าง และคุณต้องทำยังไงถึงจะรอดพ้นจากการโดนตรวจสอบอย่างเป็นทางการ ตามมาดูกันในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็มาทำความเข้าใจพร้อมกับรักษาสิทธิ์ของเราไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะหม่อมก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวนะคะ มาคุยกับเพื่อนๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะสำหรับใครที่อยู่ในอังกฤษ แล้วก็มีรายได้เสริมผ่านช่องทางออนไลน์ต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาเคลียร์คำศัพท์กันก่อนค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า AI System ที่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ มันก็คือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองค่ะ หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ หม่อมจะอธิบายสั้นๆแบบบ้านๆเลยนะคะ มันก็คือสมองคอมพิวเตอร์ที่เราโปรแกรมให้มันคิดแล้วก็เรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์ค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวนะคะ ก็คือความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เร็วกว่า แล้วก็แม่นยำกว่ามนุษย์มากนะคะ AI Connect เนี่ยมันกินข้อมูลเข้าไปมหาศาลเลยค่ะ หม่อมจะ list ให้ฟังนะว่าข้อมูลเนี่ยมาจากไหนบ้าง บัญชีธนาคารใน UK และข้อมูลบัญชีต่างประเทศค่ะ โดยเฉพาะจากหน่วยงานภาษีทั่วโลกเลย ข้อมูลการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ทั้งในและก็นอกประเทศนะคะ ข้อมูลการครอบครองรถยนต์แล้วก็ทรัพย์สินมูลค่าสูงค่ะ ข้อมูลจากการใช้งานแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เช่น Airbnb eBay Vinted และแน่นอนนะคะ ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียของเรานั่นเองค่ะ ทีเนี้ยเมื่อมันได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะ มันก็เริ่มหาความไม่สอดคล้องค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าข้อมูลทางการเงินที่เรายื่นให้กรมสรรพากร มันไม่ตรงกับชีวิตที่เราใช้จ่ายหรือว่าทรัพย์สินที่เราครอบครองเนี่ย AI มันจะทำเครื่องหมายหรือว่า flag คุณขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็ส่งเรื่องนี้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ซึ่งความสามารถนี้ล่ะค่ะที่ทำเงินให้กับ HMRC ได้มหาศาลเลยนะคะ เรามาดูตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ มีรายงานว่าทีมที่ใช้ AI ในการตรวจสอบ เขาสามารถไล่ล่าภาษีจากคนรวยไปได้มาก รวมกว่า 4.6 พันล้านปอนด์ในปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ และหนึ่งในเคสที่ดังที่สุดนะที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันล้ำลึกของ AI ในการตามล่าก็คือกรณีของคุณเบอร์นี่ค่ะสำหรับคนที่ไม่คุ้นชื่อนะคะ ท่านก็เป็นเจ้าพ่อหรือว่าอดีตหัวเรือใหญ่ของวงการแข่งรถฟอร์มูล่าวันนะเป็นมหาเศรษฐีระดับพันล้านปอนด์เลยล่ะค่ะ ความผิดของเขาคืออะไรคือเขาเนี่ยให้ข้อมูลเท็จกับ HMRC เรื่องเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ที่เขาเก็บไว้ในกองทุนลับนอกประเทศค่ะ ซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลนะคะ แต่ว่าทีมเฉพาะกิจของ HMRC เนี่ยทำงานร่วมกับหน่วยงานภาษีทั่วโลกนะคะ พวกเขาก็สามารถที่จะแกะรอยพิสูจน์ได้ว่าเขาปกปิดทรัพย์สินจริงค่ะ ผลที่ตามมาคืออะไร เบอร์นี่ต้องยอมจ่ายเงินกว่า 650 ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งเป็นทั้งภาษีที่ค้าง ดอกเบี้ยแล้วก็ค่าปรับนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ที่บอกเราว่าในยุคนี้การซ่อนเงินไว้ในต่างประเทศไม่ได้ช่วยให้คุณรอดพ้นจาก AI ได้อีกต่อไป ถึงตรงนี้ดิฉันก็โล่งใจค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่มีเงินให้ซ่อนเลย เพราะว่าไม่มีเงินอยู่ในธนาคารนั่นเองนะคะ <laughs> คิดว่าหลายคนคงจะเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือเขาไม่ได้จับตาเฉพาะมหาเศรษฐีนะคะ ใครก็ตามที่โกงภาษีหรือว่ารายงานไม่ครบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็โดนส่องได้หมดเลยล่ะค่ะ ทีเนี้ยมาดูเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ HMRC เริ่มใช้ AI สอดส่องอย่างจริงจัง นั่นก็คือกิจกรรมบนโซเชียลมีเดียของเรานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram AI เนี่ยมันไม่ได้แค่ดูว่าคุณไปกดอะไรนะคะ แต่มันจะใช้การจดจำรูปภาพแล้วก็คีย์เวิร์ดเพื่อหาหลักฐานการทำธุรกรรมค่ะ เรามาลองจินตนาการถึงสถานการณ์ของ คุณบีนะ สมมุติพื้นฐานของคุณบีเนี่ยทำงานประจำมีเงินเดือนปกติถูกหักภาษีผ่านระบบเพย์ใช่ไหมแต่มีอาชีพเสริมก็คือซื้อขายนาฬิกาหรูมือสองผ่าน Instagram เป็นประจำ โดยไม่เคยแจ้งรายได้เสริมเนี้ยให้กับกรมสรรพากรเลย เพราะว่าคิดว่าเอ้ยมันเป็นแค่งานอดิเรกหรือว่าขายของเก่า สิ่งที่ AI เห็นคืออะไร AI เนี่ยมันจะสแกน Instagram ระบบ AI ของ HMRC นะคะ จะสแกนบัญชีสาธารณะของคุณ B นะคะ เห็นโพสต์ขายนาฬิกา Rolex ติดป้ายว่าโซ ราคา 12,000 ปอนด์ รวมแล้วปีหนึ่งมีการขายแบบทำกำไร 10-20 ครั้งนะคะ AI เทียบไลฟ์สไตล์เลยค่ะ AI จะเห็นคุณบีถ่ายรูปเช็คอินเที่ยวมัลดีฟทุกปีขับรถ Mercedes-Benz รุ่นใหม่แล้วก็อวดกระเป๋าดีไซเนอร์รุ่น Limited AI จะหาความไม่สอดคล้องค่ะ มันจะนำข้อมูลรายได้ที่คุณบีแจ้งก็คือเงินเดือนปกติบวกรายได้เสริมที่แจ้งแค่ 800 ปอนด์ต่อปี มาเทียบกับรายจ่ายแล้วก็ทรัพย์สินที่ AI เห็น มันจะคำนวณทันทีว่าเป็นไปไม่ได้ที่รายได้เสริม แค่ 800 ปอนด์แล้วจะเอาเงินไปซื้อหรือว่าใช้ชีวิตหรูหราขนาดนี้ได้ยังไง นี่แหละค่ะ เมื่อ AI มันตรวจพบช่องว่างที่ใหญ่เกินไปนะ มันจะให้คะแนนความเสี่ยงสูงมาก แล้วก็ส่งเคสของคุณบีไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจภาษีที่เป็นมนุษย์ต่อทันที ดังนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากฎยังคงเหมือนเดิมค่ะ แต่ความสามารถในการจับเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไทยในอังกฤษนะคะ ที่กำลังมีรายได้เสริมไม่ว่าจะเป็นจาก Airbnb นะคะ การขายของบน eBay หรือแม้แต่การรับงานเป็น Influencer นะคะ แล้วก็ได้ของฟรีมาทำรีวิว ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีด้วยนะคะ ก็ต้องระวัง 3 ข้อสำคัญเลยนะคะ รู้ขีดจำกัดเรื่อง 1,000 ปอนด์ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้รวมนะ จากการค้าขายหรือว่าบริการเสริมเกิน 1,000 ปอนด์ใน 1 ปีภาษีเนี่ยนะคะ คุณต้องทำการลงทะเบียน Self Assessment ค่ะ เพื่อยื่นภาษีทันที อย่าคิดว่ามันเป็นแค่งานอดิเรกอีกต่อไปนะคะ แล้วก็จัดการเรื่อง privacy ด้วย ตั้งค่าโซเชียลมีเดียของเราให้เป็น private นะคะ เพื่อจำกัดการเข้าถึงข้อมูลสาธารณะของ AI ให้มากที่สุด แล้วก็เก็บเอกสารให้ครบ ถ้าเกิดว่าคุณขายของมือสองส่วนตัวแบบไม่มีกำไรแล้ว AI ตรวจเจอคุณต้องมีหลักฐานแสดงให้เห็นว่านี่คือการขายทรัพย์สินส่วนตัว ไม่ใช่การขายเพื่อหากำไรกุญแจสำคัญก็คือ ความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ อย่าให้ AI ของ HMRC กลายเป็นเพื่อนบ้านที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับกระเป๋ารถหรือว่าทิปหรูของคุณ ดีที่สุดก็คือการทำตามกฎแล้วก็ยื่นภาษีให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ อยากที่จะเล่านะคะ ที่ต้องระวังมากๆก็คือจดหมาย one to many ค่ะ พอ AI เนี่ยเขาเจอความไม่ตรงกันใช่ไหมเพื่อนๆ HMRC ก็จะเปิดสิ่งที่เรียกว่าแคมเปญแบบ 1 ต่อหลายคนค่ะ ก็คือจะส่งจดหมายมาตรฐานฉบับเดียวกันเนี่ยไปหาผู้เสียภาษีจำนวนมากในกลุ่มเป้าหมาย เช่น กลุ่มที่ขายของออนไลน์ หรือว่ากลุ่มเจ้าของทรัพย์สินในต่างประเทศนะคะ เป้าหมายก็คือ HMRC เนี่ยหวังว่าเราจะตื่นตัวค่ะ แล้วก็ตรวจสอบแบบภาษีของตัวเอง แล้วก็มาเปิดเผยข้อมูลที่พลาดไป โดยสมัครใจก่อนที่พวกเขาจะเปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการนั่นเอง จดหมายนี้ไม่ใช่การสอบสวนอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ตอบหรือว่าไม่ดำเนินการแก้ไขก็จะมีความเสี่ยงสูงมากที่ HMRC จะเปิดการสอบสวนภาษีอย่างเป็นทางการตามมาแน่นอน ซึ่งก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นแน่นอนเนาะวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือเปิดเผยรายได้แล้วก็ผลประโยชน์ทั้งหมดค่ะ อย่าคิดว่า HMRC จะไม่รู้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมี AI แล้วก็แหล่งข้อมูลทั่วทุกที่แล้วนะคะ ถ้าจดหมาย one to many นะคะ ไปถึงบ้านเพื่อนๆ อย่าตื่นตระหนกค่ะ แต่ให้รีบทบทวนแบบภาษีของตัวเองทันที ถ้าพลาดตรงไหนให้รีบแก้ไขแบบภาษีหรือใช้บริการเปิดเผยข้อมูลนะคะ แล้วก็เก็บบันทึกที่ดีนะคะ รายได้ทุกประเภทควรเก็บบันทึกทางการเงินไว้อย่างเป็นระเบียบนะคะ สรุปนะ HMRC เนี่ยเขาไม่ได้หลับนะจ๊ะ การใช้ AI ทำให้การตรวจสอบแม่นยำแล้วก็ง่ายมากขึ้น ใครทำอะไรไว้ต้องระวังแล้วก็ทำตามกฎที่ถูกต้อง หม่อมก็หวังว่าคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ที่หม่อมเอาเรื่องราวนี้มาแชร์จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ใครที่ชื่นชอบข่าวสารที่หม่อมเอามาแชร์เป็นประจำนะคะ หม่อมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วหม่อมก็ขอบคุณนะคะ จากใจจริงเลยสำหรับทุกการสนับสนุนทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่ส่งมาให้ตลอดทำให้หม่อมตั้งใจไปหาข้อมูลเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ มาเมาท์มอยมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ละค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย